ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวตำบลโนนสว่างที่เคารพรักทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งทางรัฐบาลเพิ่นมีโครงการนี้นะครับเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ ตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนคือมื้อนี้นะครับถึงวันที่สิบเก้าตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงครับอ่า การลงทะเบียนครั้งนี้นะครับเป็นการลงทะเบียนใหม่ทั้งเบิดนะครับซึ่งผู้ที่เคยได้รับบัตรสวัสดิการอยู่แล้วนะ เพิ่นก็สิยกเลิกเนาะครับให้มาลงทะเบียนใหม่ทั้งเบิดนะครับซึ่งการลงทะเบียนมีสองช่องทางนะครับ หนึ่งก็คือลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ พี่น้องเข้าไปใน Google เนาะครับพิมพ์คำว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับมันก็สิขึ้นมาเลยนะครับทั้งเปิดให้ลงทะเบียนแล้วก็ ดาวน์โหลดเอกสารแบบฟอร์มนะครับ ช่องทางที่สองคือลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนนะครับซึ่งอำเภอกุดข้าวปุ้นของเฮาก็มีธนาคารธกสนะครับธนาคารออมสิน แล้วก็ทั้งธกส แล้วก็ออมสินเพิ่นได้มีกำหนดการออกบริการประชาชนนะครับตำบลโนนสว่างของเฮาเป็นเวลา เจ็ดมื้อนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบนะครับในวันทำการนะครับ โดยกำหนดให้มา มื้อละสามหมู่นะครับ ที่อาคารโดมนะครับหอประชุมอาคารโดมตำบลโนนสว่างนะครับ อยู่ทิศเหนือของอบตนะครับเป็นลานกว้างๆนะครับ วันที่สิบสองนี่ก็คือมีหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามนะครับหมู่หนึ่งบ้านโนนสว่างหมู่สองบ้านหนองย่างแล้วก็หมู่สามบ้านโนนสังนะครับ ส่วนวันที่สิบสามนะครับมีหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกนะครับ หมู่สี่บ้านหนองหว้าหมู่ห้าบ้านกุดกอยนะครับหมู่หกบ้าน คำแม่มุยนะครับ วันที่สิบสี่นะครับมีหมู่เจ็ดหมู่แปดหมู่เก้านะครับ วันที่สิบห้าหมู่สิบหมู่สิบเอ็ดหมู่สิบสองนะครับ วันที่สิบหก หมู่สิบสามหมู่สิบสี่หมู่สิบห้านะครับ แล้วก็ไปเป็นวันจันทร์ที่สิบเก้านะครับหมู่สิบหกหมู่สิบเจ็ดหมู่สิบแปดนะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบนะครับเป็นหมู่สิบเก้ากับหมู่ยี่สิบนะครับเป็นมื้อสุดท้ายที่เพิ่นมา รับลงทะเบียนที่อบต.โนนสว่างของเฮานะครับ เอกสารแบบฟอร์มการลงทะเบียนนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ขอรับได้นำผู้นำท้องที่นะครับบ่ว่าสิเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยนะครับซึ่งเพิ่นได้มาอบรมแล้วก็ถ่ายเอกสารไปแล้วนะครับพี่น้องสามารถไปขอรับนำเพิ่นได้นะครับเพื่อไปกรอกรายละเอียดนะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือดาวน์โหลดแบบฟอร์มอยู่ใน เว็บไซต์ที่ผมแจ้งไปนะครับคือเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สามารถดาวน์โหลดออกมาแล้วก็ปริ้นออกมา ลงทะเบียนนะครับมาเขียนรายละเอียดได้นะครับถ้าบ่เข้าใจก็ให้สอบถามผู้นำท้องที่นะครับก็คือ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ กรณีผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงนะครับหรือว่าผู้สูงอายุ ที่บ่สามารถเดินทางมาลงทะเบียนได้โดยตัวเองนะครับในแบบฟอร์มมันก็สิมีหนังสือมอบอำนาจให้นะครับ พอลงทะเบียนแล้วนะครับ กรณีคนโสดนะครับลืมเว้าไปนะครับว่ามันสิมีสองกรณีก็คือหนึ่งกรณีคนโสดแล้วก็สองกรณีครอบครัวนะครับคำว่าคนโสดก็คือผู้ที่มีอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปนะครับถือว่าเป็นคนโสดนะครับยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับส่วนกรณีลงทะเบียนแบบครอบครัวก็คือ ผู้ที่เป็น อยู่ในครอบครัวและมี สมาชิกในครอบครัวอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับจะลงทะเบียนแบบครอบครัวนะครับ พอลงทะเบียนแล้วนะครับกรณีคนโสดสามารถเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็ลงทะเบียนเองได้เลยนะครับนับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปบ่บ่ต้องเดินทางมาอบต.ก็ได้นะครับ กรณีลงทะเบียนแล้วนะครับสามารถตรวจสอบสถานะว่าเจ้าของผ่านหรือบ่ผ่านได้หลังจากลงทะเบียนแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับโดยเริ่มต้นวันที่สิบหกกันยายนเป็นต้นไปนะครับสามารถตรวจสอบได้ตัวเองนะครับ แล้วก็ คุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนนะครับ เอ่อมันมีคุณสมบัติอยู่ประมาณ แปดข้อนะครับ สิอ่านคร่าวๆให้ฟังเนาะครับ เอ่อหลักการก็คือลงทะเบียนรายบุคคลแล้วก็ รายครอบครัวนะครับที่ผมแจ้งไปแล้วเมื่อกี้บุคคลก็คืออายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปส่วนครอบครัวก็คือ ผู้ที่อยู่ในครอบครัวและมีสมาชิกในครอบครัวอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับ คุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนตามโครงการก็ต้องมีหนึ่งสัญชาติไทยนะครับ สองอายุตั้งแต่สิบแปดปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับกรณี บ่แม่นครอบครัวนะครับคือกรณีคนโสดนะครับ ส่วนข้อห้ามคนที่ต้องห้ามนะครับก็คือ บ่เป็นพระภิกษุสามเณรนักพรตนักบวชผู้ต้องขัง ผู้ถูกกักกันผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ นะครับข้าราชการพนักงานราชการพนักงานลูกจ้างนะครับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐนะครับ ผู้รับบำเหน็จ รายเดือนผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ข้าราชการการเมืองสสสวนะครับบ่สามารถลงทะเบียนได้นะครับ ต่อไปก็คือ กรณีบุคคลนะครับรายได้ต้องบ่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีนะครับแล้วก็กรณีครอบครัวรายได้เฉลี่ยต่อคนก็คือบ่เกินแสนบาทต่อปีคือกันยกตัวอย่างเช่นครอบครัวนี้ลงทะเบียนไปแล้วมีคนอยู่สี่คนนะครับ รายได้ทั้งหมดรวมกันแล้วหารสี่ออกมาต้องบ่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ที่นี่ทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากนะครับสลากพันธบัตรและตราสารหนี้ภาครัฐนะครับ บุคคลทรัพย์สินทางการเงิน ต่อปีก็บ่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับแล้วก็ กรณีครอบครัวนะครับเฉลี่ยก็บ่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนนะครับ วงเงินกู้หรือว่าวงเงินกู้ณเวลาที่ได้ เวลาใดเวลาหนึ่งแต่บ่เกินหลักเกณฑ์นะครับวงเงินกู้ก็คือกรณีบุคคลนี่ซื้อบ้านวงเงินกู้ต้องบ่เกิน หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับส่วนผู้ที่ผ่อนรถอยู่นะครับกรณีบุคคลก็คือ รถต้องราคาวงเงินกู้บ่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับแล้วก็คนที่สามารถลงทะเบียนได้ต้องบ่มีบัตรเครดิตนะครับเพราะว่าบัตรเครดิตถือว่าเป็นผู้มีรายได้แล้วก็ มีเครดิตต่อธนาคารนะครับ เพิ่นก็บ่ให้นะครับผู้ใดมีบัตรเครดิตนะครับ เรื่องต่อไปก็คือต้องบ่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือกรรมสิทธิ์ใน อสังหาริมทรัพย์ณ เวลาใดเวลาหนึ่งต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ดังต่อไปนี้นะครับ กรณีผู้ลงทะเบียนบ่มีครอบครัวหรือว่าคนโสดนี่ครับ ห้องชุดถ้าเจ้าของเป็น เป็นเจ้าของห้องชุดต้องบ่เกินสามสิบห้าตารางเมตรนะครับ ที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยกรณีที่ ใช้ประโยชน์ในที่ดินเพื่อการอื่นที่บ่แม่นเพื่อการเกษตรนะครับเช่นมีที่ว่างเปล่าเป็นของเจ้าของต้องบ่เกินหนึ่งไร่นะครับ กรณีใช้ประโยชน์ในที่ดินเพื่อการเกษตรนะครับไปเฮ็ดนาต้องนาต้องบ่เกินสิบไร่นะครับกรณีคนโสดนะครับคนเดียวนะครับ ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ บ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวหรือว่าตึกแถวเนี่ยบ่เกินยี่สิบห้าตารางวานะครับ ใช้อยู่อาศัย ใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรบ่เกินสิบไร่นะครับ แล้วก็ที่ดินเปล่าบ่เกินหนึ่งไร่เนาะครับที่เว้าไปเมื่อกี้นะครับกรณีครอบครัวที่นี่ครับห้องชุดเป็นเจ้าของ แยกออกจากกันนี่บ่เกินสามสิบห้าตารางเมตรต่อคนนะครับหมายถึงเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยถ้ามีสี่สิบคนก็ หารสี่ต้องบ่เกินสามสิบห้าตารางเมตรนะครับ กรณีเป็นเจ้าของร่วมกันนะครับก็บ่เกินสามสิบห้า ตารางเมตรนะครับ ที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยนะครับกรณีที่ใช้ประโยชน์ในที่ดินเพื่อการอื่นที่บ่เพื่อการเกษตรนะครับ ต้องมีที่ดินเปล่านี่บ่เกินสองไร่นะครับแต่ว่าถ้าใช้เพื่อการเกษตรนี่ต้องไม่เกินยี่สิบไร่นะครับ กรณีที่ดินที่สิ่งปลูกสร้างบ้านพร้อมที่ดินนะครับบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวแล้วก็ตึกแถวนะครับกรณีเป็นเจ้าของแยกจากกันบ่เกินยี่สิบห้าตารางวาต่อคนนะครับ แล้วก็กรณีเป็นเจ้าของร่วมกันนะครับก็บ่เกินยี่สิบห้าตารางวาคือกันนะครับ ใช้อยู่อาศัยในประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรยี่สิบไร่นะครับ แล้วก็เพื่อบ่การเกษตรนี่เป็นที่ดินเปล่านี่บ่เกินสองไร่นะครับ ที่นี่กรณี เรื่องการมอบอำนาจนะครับ การมอบอำนาจสำหรับผู้ที่ไม่สามารถเดินทางมาลงทะเบียนได้ที่อบต.นะครับก็สิมีหนังสือแบบฟอร์มมอบอำนาจนะครับ แล้วก็กรณีผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุนะครับ เมื่อมอบอำนาจแล้วต้องมีสำเนาบัตรประชาชนรับรองสำเนาทั้งผู้มอบและผู้รับมอบนะครับแล้วก็ให้ลงลงลายมือมือชื่อพยานนะครับสองคนนะครับถ้าเป็นไปได้ให้เป็นผู้นำท้องที่นะครับผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ช่วยนะครับเป็นพยานให้นะครับ ครับรายละเอียดคร่าวๆก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง ชาวตำบลโนนสว่างนะครับ มีที่ได้รับรับชมคลิปนี้นะครับซอยกันกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์เพื่อให้พี่น้องท่านอื่นที่ได้รับ ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันนะครับ อย่าให้เสียสิทธิ์นะครับอ่าสิได้รับสวัสดิการไปทุกคนนะครับ มื้อนี้กองสวัสดิการสังคมก็ขอ อนุญาตลาไปก่อนนะครับ ครับ ขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขกายสบายใจครับรวยๆกันทุกคนครับ ครับ สวัสดีครับ